บทเรียนสะบาโตไตรมาสที่ สี่ ปี สองพันยี่สิบสาม พันธกิจของพระเจ้า พันธกิจของเรา
บทที่สิบสำหรับวันที่เก้าธันวาคมคศสองพันยี่สิบสาม พันธกิจเพื่อคนที่เข้าไม่ถึงตอนหนึ่ง พระเจ้าผู้ทรงสร้างโลกกับสิ่งทั้งปวงที่มีอยู่ในนั้นเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกพระองค์ไม่ได้สถิตในวิหารที่มนุษย์สร้างขึ้นกิจการบทที่สิบเจ็ดข้อยี่สิบสี่ เมื่อเข้าไปในธรรมศาลาเปาโลเทศนาด้วยวิธีที่แตกต่างไปจากวิธีที่ท่านใช้เมื่อปฏิสัมพันธ์กับคนต่างชาติที่ไม่รู้เรื่องศาสนายิวเลย การแบ่งปันข่าวสารเกี่ยวกับความรอดให้กลุ่มคนที่รู้จักพระเยซูอยู่แล้วหรือแม้ว่าพวกเขาจะยังไม่เข้าใจในหลักคำสอนบางประการก็ตามถือเป็นเรื่องง่ายเพราะเราใช้แนวความคิดที่คล้ายคลึงกันใช้คำศัพท์ทั่วไปที่รู้จักกันดีเราอ่านพระคัมภีร์ร่วมกันเป็นต้น อย่างไรก็ตามการเข้าถึงผู้ที่ไม่มีความรู้ใดๆเกี่ยวกับพระเยซูหรือผู้ที่ปฏิเสธศาสนาคริสต์โดยสิ้นเชิงนั้นเป็นเรื่องที่ซับซ้อนกว่าเราจะเข้าถึงพวกเขาได้อย่างไร ในบทนี้จะศึกษาถึงพื้นที่การทำพันธกิจใหม่และวิธีการประกาศข่าวประเสริฐกับผู้ที่ไม่ใช่คริสเตียน พื้นที่ใหม่สำหรับการทำพันธกิจ วิธีคิดใหม่ๆขณะเปาโลกำลังคอยซีลาสกับทิโมธีอยู่ในกรุงเอเธนท่านมีความเดือดร้อนวุ่นวายใจเพราะเห็นรูปเคารพเต็มไปทั้งเมืองกิจการบทที่สิบเจ็ดข้อสิบหก เปาโลคุ้นเคยกับการติดต่อสัมพันธ์กับชาวยิวเพื่อแบ่งปันเรื่องพระเยซูโดยอาศัยสิ่งที่พวกเขารู้เกี่ยวกับพระเมสสิยาอยู่ก่อนแล้วกิจการบทที่สิบเจ็ดข้อหนึ่ง สองและสิบ แต่เขากลับต้องเผชิญหน้ากับความท้าทายในกรุงเอเธนนั่นคือวิธีการเข้าถึงกลุ่มคนที่ไม่มีความรู้ใดๆเกี่ยวกับพระเจ้าผู้เที่ยงแท้เช่นพวกคงแก่เรียนที่มีความคิดเชิงปรัชญาทั้งยังคุ้นเคยกับการกราบไหว้บูชาพระหลายร้อยองค์ ความปรารถนาอันแรงกล้าของเปาโลคือให้พวกเขาได้รับความรอดเช่นกัน แต่ท่านจะสอนหนทางแห่งความจริงนี้ให้พวกเขาได้อย่างไรและท่านจะนำพวกเขาไปหาพระเยซูได้อย่างไร มีความจำเป็นที่ต้องใช้กลยุทธ์ที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงโดยการดลใจจากพระวิญญาณบริสุทธิ์เปาโลได้ตัดสินใจเข้าถึงคนต่างชาติด้วยใช้วิธีการของท่านเอง เปาโลจำเป็นต้องปรับเปลี่ยนวิธีการคิดใหม่ หากท่านพูดกับชาวยิวในธรรมศาลาในลักษณะเดียวกับที่รับบีพูดแล้วท่านก็ต้องกล่าวกับคนต่างชาติที่จตุรัสกลางเมืองในลักษณะเดียวกับที่นักปรัชญาพูดเช่นกัน รูปแบบใหม่ของการเทศนา เพราะว่าท่านนำเรื่องแปลกประหลาดมาถึงหูของเรา เพราะฉะนั้นเราอยากทราบว่าเรื่องราวเหล่านี้มีความหมายอย่างไร กิจการบทที่ สิบเจ็ด ข้อ ยี่สิบ หลังจากที่เปาโลได้เทศนาที่จัตุรัสกลางเมืองแล้ว ชาวเอเธนทั้งหลายต่างก็ประหลาดใจกับแนวความคิดที่ท่านนำเสนอ ชาวเอเธนผู้แสวงหาคำสอนใหม่อย่างกระตือรือร้น ต้องการเข้าใจสิ่งที่เปาโลเทศนาให้ชัดเจนยิ่งขึ้นนั่นคือ พระใหม่ คำสอนใหม่ และสิ่งแปลกประหลาด สิ่งที่เปาโลพูดเกี่ยวกับพระเจ้า ไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆกับการกระทำของเทพเจ้าของพวกเขา ที่ไม่แน่นอนและไร้ประโยชน์ พวกเขาเห็นความสอดคล้องกันของเหตุผล เพราะคุ้นเคยกับการโต้วาทีแนวคิดเชิงปรัชญา เปาโลคุ้นเคยกับแนวคิดและวัฒนธรรมของชาวกรีก ท่านได้อ่านเกี่ยวกับนักเขียนกรีกและโรมันโบราณ ทั้งยังเดินไปตามถนนในกรุงเอเธน คอยสังเกตการทุกสิ่งที่ท่านเห็นอย่างระมัดระวัง และทำความรู้จักกับวิธีคิดและการกระทำของชาวเมืองนั้น พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงจัดเตรียมเปาโลให้พร้อมสำหรับการเทศนาในรูปแบบใหม่ แก่ผู้คนที่ไม่คุ้นเคยกับการได้ยินเรื่องเกี่ยวกับพระเจ้าเที่ยงแท้พระองค์เดียว วิธีการประกาศข่าวประเสริฐกับผู้ที่ไม่ใช่คริสเตียน มองหาจุดร่วมเดียวกัน เพราะว่าขณะข้าพเจ้าเดินไปรอบๆเมือง และสังเกตดูสิ่งที่ท่านนมัสการนั้น ข้าพเจ้าพบแท่นหนึ่งมีคำจารึกว่า แด่พระเจ้าที่ไม่รู้จัก เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจึงมาประกาศให้พวกท่านรู้ถึงพระเจ้าองค์ที่ท่านไม่รู้จักแต่ยังนมัสการอยู่ กิจการบทที่ สิบเจ็ด ข้อ ยี่สิบสาม ในการอภิปรายของเปาโลที่สภาอาเรโอปากัส ท่านใช้วิธีใดในการประกาศกับคนต่างชาติ กิจการบทที่ สิบเจ็ด ข้อ ยี่สิบสอง และ ยี่สิบสาม ท่านชื่นชมพวกเขา ท่านชื่นชมในเรื่องที่พวกเขาเคร่งศาสนา และสนใจเรื่องทางจิตวิญญาณ ท่านเคารพพวกเขา ท่านไม่ได้กล่าวกับพวกเขาในฐานะผู้เชี่ยวชาญที่จะมาเปลี่ยนแนวคิดของโลก แต่ในฐานะผู้ที่ต้องการแบ่งปันความรู้ที่เท่าเทียมกัน ท่านใช้ประโยชน์จากจุดร่วม ท่านพบสะพานที่เชื่อมความคิดของทั้งสองฝ่ายเข้าด้วยกัน ณ แท่นบูชา แด่พระเจ้าที่ไม่รู้จัก ท่านไม่ได้เยาะเย้ยความไม่รู้ของพวกเขา ในทางตรงกันข้าม ท่านชื่นชมที่พวกเขาปรารถนาจะนมัสการ แม้กระทั่งสิ่งที่พวกเขายังไม่รู้จัก การเทศนากับผู้คนที่มีความเชื่อที่แตกต่างจากเราอย่างสิ้นเชิง ถือเป็นความท้าทายที่เราต้องเผชิญอย่างมีไหวพริบ เราต้องมองหาสิ่งที่น่ายกย่องและน่าชื่นชมของบุคคลที่เราสนทนาด้วย และวิธีคิดหรือการกระทำที่คล้ายคลึงกับเรา ปรับเปลี่ยนวิธีการพูดของเรา พระเจ้าผู้ทรงสร้างโลกกับสิ่งทั้งปวงที่มีอยู่ในนั้น เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก พระองค์ไม่ได้สถิตในวิหารที่มนุษย์สร้างขึ้น กิจการบทที่ สิบเจ็ด ข้อ ยี่สิบสี่ เราจำเป็นต้องปรับเปลี่ยนวิธีการพูดคุยของเรา เมื่อเราเข้าถึงคนที่ไม่ใช่คริสเตียน เราจะต้องใช้วิธีที่แตกต่างไปจากเดิมด้วยการมองหาสิ่งที่เหมือนกัน การประกาศผ่านการนัดพบกับกลุ่มนักบิดคนขับขี่มอเตอร์ไซค์หรือการกล่าวถึงพระเยซูจากภาพยนตร์หรือการยอมรับว่าผู้ฟังของฉันนมัสการพระมากมาย และพูดคุยกับพวกเขาเกี่ยวกับหนึ่งในพระเหล่านั้นเพื่อนำเขาไปหาพระเยซูหรือ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่การพูดคุยที่เราคาดหวังที่จะได้ยินในคริสตจักรแบบดั้งเดิม หรือการพูดคุยกับคริสเตียนต่างนิกาย เราต้องพูดคุยกับผู้อื่นเกี่ยวกับสิ่งที่พวกเขารู้จัก ไม่ใช่เพียงสิ่งที่เรารู้เท่านั้น การทรงสร้างเป็นจุดร่วมที่เปาโลใช้ ท่านนำเสนอพระเจ้าในฐานะพระผู้สร้าง อีกทั้งยังใช้การอ้างอิงถึงกวีชาวกรีกเพื่อเสริมความคิดของท่านอีกด้วย เมื่อท่านได้รับความสนใจจากพวกเขา ท่านก็เรียกร้องพวกเขาซึ่งตอนนี้สามารถตอบสนองได้ คือจงแสวงหาพระเจ้าเถิด กิจการบทที่ สิบเจ็ด ข้อ ยี่สิบเจ็ด นำเสนอพระคริสต์ เพราะพระองค์ทรงกำหนดวันหนึ่งไว้แล้ว ในวันนั้นพระองค์จะทรงพิพากษาโลกตามความชอบธรรม โดยบุคคลที่พระองค์ทรงกำหนดไว้ และพระเจ้าทรงให้คนทั้งปวงมีความมั่นใจในเรื่องนี้ โดยทรงให้บุคคลผู้นั้นเป็นขึ้นจากตาย กิจการบทที่ เจ็ด ข้อ สามสิบเอ็ด อีกไม่ช้าจะถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนเรื่องคุยจากเรื่องพื้นฐานทั่วๆไป มาเป็นเรื่องคำสอนใหม่ เพราะสุดท้ายแล้ว เราจะไม่ประสบความสำเร็จเลยหากเราเอาแต่พูดถึงเรื่องทั่วไป พระวิญญาณบริสุทธิ์จะทรงสำแดงให้เรารู้จังหวะเวลา และวิธีการที่เราควรพูดอย่างเปิดเผยเกี่ยวกับพระเยซู ในการอภิปรายของเปาโล ท่านกล่าวอยู่พักหนึ่งก่อนที่ท่านจะพูดถึงพระเยซู ซึ่งแน่นอนว่าลูกาได้บอกเราเพียงข้อสรุปเท่านั้น เมื่อเปาโลกล่าวจบ มีบางคนหัวเราะเยาะ ส่วนคนอื่นๆเลือกที่จะพูดคุยต่อในภายหลัง มีเพียงคนกลุ่มเล็กๆเท่านั้นที่ตอบรับในทันที กิจการบทที่ สิบเจ็ด ข้อ สามสิบสี่ ทุกคนได้ยินเหมือนกัน แต่ตอบสนองไม่เหมือนกัน ความรับผิดชอบของเราคือการนำเสนอพระเยซูด้วยวิธีที่เหมาะสม ส่วนผลลัพธ์ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของผู้ฟังแต่ละคน วิธีการใหม่จะต้องถูกนำมาใช้ คนของพระเจ้าจำเป็นต้องตื่นขึ้นเพื่อรับรู้ถึงความสำคัญของเวลาขณะที่เขากำลังมีชีวิตอยู่ พระเจ้าทรงมีคนที่พระองค์จะทรงเรียกมารับใช้ในพันธกิจของพระองค์ คือคนที่จะไม่ทำงานด้วยวิธีการจืดชืดไร้ชีวิตชีวาแบบเดิมที่เคยกระทำกันมาก่อน ในบรรดาเมืองใหญ่ของเรา ข่าวสารจะต้องถูกประกาศออกไปดั่งตะเกียงที่ถูกจุดขึ้น พระเจ้าจะทรงจัดตั้งคนงานของพระองค์ขึ้นเพื่อทำงานนี้ และทูตสวรรค์ของพระองค์จะนำหน้าพวกเขาไป จงอย่าให้ใครมาขัดขวางคนงานที่พระเจ้าได้ทรงแต่งตั้งไว้เหล่านี้ จงอย่าห้ามพวกเขา พระเจ้าทรงมอบงานของพวกเขาให้แก่พวกเขาแล้ว ขอให้ข่าวสารถูกประกาศออกไปด้วยฤทธิ์อำนาจอันยิ่งใหญ่เพื่อจะสามารถโน้มน้าวใจผู้ฟังได้ ท้าทายให้ทำประจำสัปดาห์ ในคำอธิษฐาน ให้คุณทูลขอการทรงนำของพระเจ้าอย่างเจาะจง เพื่อคุณจะรู้ว่าควรจะเป็นพยานกับคนที่คุณรู้จักให้ดีที่สุดอย่างไร ท้าทายเพิ่มเติม สำรวจสื่อสังคมออนไลน์ให้เป็นเหมือนดั่งอาเรโอปากัสที่เป็นไปได้เพื่อประกาศข่าวประเสริฐแก่ผู้ไม่เชื่อ ด้วยความชัดเจนและสุขุมรอบคอบอย่างเปาโล